สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำอาชีพอาชีพหนึ่ง ซึ่งทุกคนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยรู้จักนัก นั่นก็คืออาชีพมัณฑนากรค่ะ
มัณฑนากร นักออกแบบตกแต่งภายในจะออกแบบตกแต่งภายในพื้นที่ต่าง
เหมือนว่าโลกจะลืมว่ายังเหลือคนตรงนี้อีกคน
ๆเช่น พื้นที่ภายในอาคารที่อยู่อาศัย
ที่ต้องเดียวดายเหงามานานไม่มีใครเขาเอา
ลักษณะการทำงานจะบันทึกรายละเอียดความต้องการของลูกค้าศึกษาโครงสร้างและส่งแบบที่ว่าเสนองบประมาณให้ลูกค้า
มีแต่คนเข้ามาบอกลาฉันไปกับคนอื่นเขา ถูกทิ้งตลอดช้ำตลอดไม่มีใครรักจริงอยากปักป้ายแขวนบอกว่าแฟนฉันไม
เมื่อผ่านการแก้ไขแล้วก็ปฏิบัติงานได้ มัณฑนากรที่รับราชการจะได้รับเงินเดือนตามวุฒิการศึกษาระหว่าง 15,000 บาท ถึง 20,000 บาท
่มี
ขึ้นอยู่กับฝีมือและประสบการณ์
เพื่อมีใครผ่านมาเห็น
เห็นไหมล่ะคะว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่ดีและสุจริต
คนคนนี้เป็นคนไม่มีเจ้าขอ
เพื่อนๆสามารถนำไปคิดได้นะคะว่าอาชีพนี้
ไม่มีใครอยากมองสถานะมันฟ้องว่าฉันนั้นยังไม่มีใคร
จะนำไปเป็นอาชีพในอนาคตได้หรือไม่สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นคนมีความรัก แต่ไม่เคยได้ใช้ จะมีใครบ้างไหมช่วยมาเมตตาฉันที